พูดถึงความคืบหน้าการร่างรัฐธรรมนูญกันบ้างนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการปรับแก้ร่างเป็นรอบสุดท้าย แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ยินกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมาค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะข้อเสนอที่คสช.เสนอมา บอกว่าให้มีสวจากการสรรหา สองร้อยห้าสิบ คนค่ะ ลองฟังมุมมองจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่เน้นย้ำนะคะ บอกว่าการมีสวสรรหา นี่คือกลไกแก้ปัญหาบ้านเมืองในช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีแล้วที่เราพูดถึงนะคะบอกว่ามีสวในตำแหน่ง หก ตำแหน่งด้วยกันที่เป็นข้าราชการประจำก็คือผู้บัญชาการเหล่าทัพที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อให้ไปพูดคุยและแนะนำชี้แจงได้รวมถึงเป็นการพิทักษ์รัฐธรรมนูญให้คงอยู่ได้ยืนยันตรงนี้ค่ะว่านี่ไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบครึ่งใบค่ะ
ครับส่วนคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็พูดถึงการที่กรรมาธิการกำหนดให้มีสวสรรหาที่มาจากการสรรหาของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สองร้อย คน และที่เหลืออีก ห้าสิบ คนมาจากกลุ่มอาชีพนั้นนะครับคุณวิษณุบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจตัวเองนั้นรับได้เพราะว่าใกล้เคียงกับสิ่งที่คสช.ได้เสนอไปนะครับมองว่าร่างรัฐธรรมนูญนั้นน่าจะผ่านประชามติและจะไม่มีการเดินหน้าจัดการเลือกตั้งตามกำหนดคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนความเคลื่อนไหวของกรรมาธิการนะครับเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปเก็บตัวประชุมรอบสุดท้ายที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์คุณมีชัยฤชุพันธุ์นะครับประธานกรรมาธิการนะครับก็บอกว่าส่วนตัวนั้นได้พูดคุยกับคุณวิษณุแล้วเรื่องการปรับแก้ร่างรัฐธรรมนูญตามข้อเสนอของคสช.คุณวิษณุเองก็ไม่ได้แสดงความเห็นอะไรส่วนตอนนี้ก็รอท่านนายกนะครับเดินทางกลับจากภารกิจที่ประเทศจีนนะครับก็น่าจะเข้าไปชี้แจงกับท่านนายกอีกครั้งครับ
ค่ะ